สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกและทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้จะพาทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ เป็นบุญทอดกฐินที่วัดป่าทรงธรรม บ้านหนองฆ้องตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เป็นกองกฐินแล้วก็จะมีต้นเงินนะครับ วันนี้เป็นวันทอดกฐินนะครับ เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็จะมีพี่น้องชาวบ้านหนองฆ้องของเรานะครับ ก็จะมาร่วมกันทำบุญทำกุศลทำโรงทานอาหารนะครับ ให้กับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญกฐินในวันนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงทานของคุณแม่บานนะครับ ที่ได้ทำโรงทานเป็นข้าวกล่องนะครับ ก็จะเป็นข้าวกล่องผัดกะเพราหมูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของแม่ขาวพ่อขาวนะครับ ก็จะมีขนมหวาน มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ลูกๆหลานๆมาช่วยกันนะครับ ในการทำโรงทานในครั้งนี้ โรงทานนี้ก็จะเป็นโรงทานขนมจีนน้ำยานะครับ เป็นโรงทานของคุณแม่ฉลองกับลูกสาวคุณหนิงนะครับ ก็จะมีคุณแม่มีคุณแม่คำปอง คุณแม่อ่วงนะครับ มาช่วยกันในการทำบุญในครั้งนี้นะครับ ขนมจีนน้ำยาภาษาอีสานก็จะเรียกข้าวปุ้นนะครับ ก็จะมีไว้ให้สำหรับท่านที่มาทำบุญร่วมกันนะครับ ที่มาที่วัดป่าทรงธรรมบ้านหนองฆ้องให้ได้รับประทานขนมจีนนะครับ ขออนุโมทนาบุญในการทำบุญในครั้งนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานของแม่ใหญ่แม่ใหญ่ชื่อหยังแม่ใหญ่น้ำเนาะในน้ำกับแม่ใหญ่
คำปอง
แม่ใหญ่คำปองสิงห์เพชรนะครับ ก็จะมีข้าวเมานะครับ แล้วก็มีน้ำเปล่านะครับ ไว้เฮ็ดโรงทานแจกพี่แจกน้องนะครับ ผู้ที่มาร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้นะครับ แม่ใหญ่สัวเนาะ นะครับก็ร่มโพธิ์ร่มไทรของ ชาวบ้านเฮาบ้านหนองฆ้องนะครับ เป็นคนเฒ่าคนแก่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเฮาผู้งามๆของเฮานั่งอยู่หม้องนี้ ชื่อหยังก่อฮือชื่อรักเนาะ งามคัก อันนี้ก็ มาวัดมาว่าที่ดีนะครับ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลอยู่ตลอดบ่ขาดนะครับ อันนี้ แม่ใหญ่ หยังก่อฮือ แม่ใหญ่สีนะครับ ก็ มื้อวานก็มา ซอยลูกซอยหลานเฮ็ดขันบักเบงนะครับเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็ ไทบ้านเฮาอันซื้อหยังน้อนี่น้อ แม่ใหญ่ทำอันนี้ลูกสาวตินี่
ลูกสาวแอะ
ลูกสาวแอะอันนี้ก็ พ่อใหญ่
เพี้ยน
พ่อใหญ่เพี้ยนเนาะครับเนาะ มาวัดมาว่าดีนะครับมาสู่มือเลย นะครับมาเฮ็ดบุญทำกุศล นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น โรงทานนะครับเป็นข้าวจี่นะครับอันนี้โรงทานของผู้ใดเนาะ
โรงทานกลุ่มวัดจ้า
อ๋อโรงทานกลุ่มวัดนะครับ กลุ่มวัด วัดป่าทรงธรรมบ้านหนองฆ้องนะครับ
วัดป่าทรงธรรม
ก็มีข้าวจี่นะครับ
อย่างกี้แล้ว
อันนั้นก็
เห็นหน้าแน่
แม่ใหญ่ผู้เฮาเนาะแม่ใหญ่ผู้
เพิ่นบ่
แม่ใหญ่จอยอันนี้แม่ใหญ่หยังเนาะนี่เนาะ เจ้านั่นแม่
ยายวีดจ้า
อ๋อยายวีดเอา
อันนี้อบต
อันนี้อบต
ไล่ต่อ
อบตเด้อครับเด้อ
ก็ไล่ต่อ ต่อมูซี
อันนั้นก็
ก็จะฮู้จักอยู่ดอกตัว
ยายบูนะครับลูกหลานบ้านเฮาก็มาซอยกันนะครับ
เบิ่งค่ะแม่กว่าจะมาเสีย
เป็นบุญเป็นกุศล บุญกฐินก็ปีละหนึ่งครั้งนะครับเนาะ นะครับ เป็นวัดป่าทรงธรรมบ้านหนองฆ้องนะครับ เป็นวัดที่ ร่มรื่นร่มเย็นนะครับสงบ ก็ขอ ให้บุญกุศล ในการทำบุญกฐินในครั้งนี้ ไปถึงกับท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกๆท่าน มีความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองเป็นมหาเศรษฐีมีเงินร้อยล้านพันล้าน นะครับ พระอาจารย์ วันชัยนะครับเจ้าอาวาสวัด บ้านหนองฆ้องนะครับ ท่านก็ เป็นเจ้าอาวาส อยู่วัดป่าทรงธรรมบ้านหนองฆ้องนะครับ
แม่นแล้ว
อันนี้ก็
สั้นๆแล้วก็พูดซิบรถแล้วเนาะ
อันไม่ใช่ของเหรอ
แม่ขาว
แม่ขาวกับพ่อขาวเนาะ ครับก็โรงทาน นะครับ ขนมหวานน้ำนะครับ
น้ำส้มขนมหวาน
น้ำส้มขนมหวานนะครับ ที่เพิ่นได้เฮ็ดมานะครับ การได้ทำบุญทำกุศลนะครับ จะทำให้ จิตใจของเราเบิกบานมีความสุขนะครับ แล้วก็ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในใจของเรา เจ้าภาพต้นเงินคือ คุณแม่น้อยทองบุตร คุณพ่อสำลีทองบุตร นายราวิทย์ชัยกอง พร้อมครอบครัว นางสาวปิยพรสุวรรณโชติพร้อมครอบครัว นางสาวสาลีชัยสิทธิ์สร้อย พร้อมครอบครัว และชาวพี่น้องบ้านหนองฆ้องและหมู่บ้านใกล้เคียง และท่านที่มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลที่มาร่วมทำต้นเงินร่วมกันเพื่อถวายพร้อมกับกองกฐินในวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง YouTube ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีเรื่องราวดีๆ มีบุญมีกุศลนำมาฝากท่านให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนากันนะครับ
คือพระอาจารย์เพิ่นว่านั่นละแม่นเฮาบ่กินบ่ทานก็ได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองเฮาก็ย่อมือสาธุ